สวัสดีค่ะพี่น้องคะโอ้ยหนาว ยัดไส้กรอก รอบที่สามแล้ว ปวดหลัง พักเบรก กินข้าวปุ้นก่อนจ้าพี่น้องจ้ามาพี่น้องกินนำกัน
เดี๋ยวอาบน้ำไปนั่นก็ได้แม่ บ่ายสามแล้ว
ข้อยเฮ็ดเวียกตั้งแต่ตื่นบ่ทันได้เซาอยู่บัด ล้างหน้าแปรงฟันซื่อซื่อบ่ทันได้อาบฮอดน้ำ นี่สิอาบน้ำไปงานศพต่อ มื้ออื่นก็สิยัดอีก ข้อยปวดหลังพี่น้องข้อยนั่งหลาย ให้เนเน่กินข้าว เผ็ด ลมแรงเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องจ๋า ลมแรงคัก
ถ้าบ้านโล่งๆมันบ่ได้เลยเดี๋ยวถ้า
มีบักถั่วบ่อยู่หั้นเอามาให้แม่แหน่
ถ้าก่อไผ่ขึ้นยังสิ บังลมได้ดี
มันลมคัก มันลมโพด
ต้องคอยบอกอยู่แล้วว่าให้มันล่มให้ ให้มัน โคกใหม่ให้มันหลายๆ ให้มันขึ้น
เจ้าบ่กินนำข้อยบ่
กินกินโลด ปล่อยจังไดก็ได้ เอาที่เธอสบายใจ โอ้ย สวัสดีเด้อพี่น้อง มาจวดจาดฟาดบึ้มกันสู้สีสันแหมน่ารับประทานมากเลย นั่งได้ไหม นี่นี่กินสปาเกตตี้กูเด้
กินโรตีไปอันหนึ่ง ถามหาอันที่สอง
มันจองไปถึง
เมื่อวานซื้อมาสองอัน
เด้อ
มันจำได้เด้อ
วันดี
พอเพิ่นกิน
อืม ผักกวางตุ้งนี่กินดิบก็แซ่บนะ อืมบ่ายสามแบบ อะไรไม่ยิ้มตรงเนี้ย
มีปูไหมบอกให้ไม่ให้กิน
ไม่มี
ส้มตำ
ทำไม ปูไม่มี
ก็มันเผ็ด
ปูไม่มีเอาข้าวจี
จึงข้าวอีกแล้ว
เอาข้าวจีมาให้กินหน่อย ข้าวจีอยู่ในนั้นแหละในในผ้าเขาน่ะเอามาให้กินเนี่ย เปิดผ้าเขาขึ้น
นี่เหรอ
จ้า
เนี่ย
ใช่ค่ะดูลมแรงมาก
เนี่ย นี่ใช่ไหม ที่หนูจับอะ
ใช่ค่ะ
เปิดขึ้น
นี่
อืมฝาชี แต่งตัว ปานผู้ใหญ่เลย ใส่ชุดนี่คือยังผู้ใหญ่เลยลูกไป
ของข้างจริง ข้าวจี
เขาจี
นี่เหรอ
โมเมน ข้าวข้าวในถุงน่ะ
อันไหนอ่ะ
ไม่ได้ถุงมันไหม โอ้ยแกง
ในผ้าเข่าแหม
เออ
อู้ผ้าใบที่บ่ขาดถ้าบ่เขา
อืมไปย่านเนี่ยเข้าไปขาด
ไม่
อันไหนก็ไหน
ไม่ใช่อันนี้ เอามาเอามามันจะตกใส่นี่
ถ้า ถ้าเอาผ้าใบขึ้น บ่ได้เด้อ ขี้ฝุ่นเต็มเฮียนเลยตึ้งใบไม้อืม
โอ้ยแต่อันนี้กับคุณ
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นระแดง
อืม
ผู้ใดอยากมีบ้านละแนงจะมีเด้อ ปิดทึบเบิด
มันจะดีกัน ย่ำฮ้อนย่ำหยัง ย่ำลมเขาเก่าลง ย่ำฝนเขาเก่าลง อากาศดีๆเขาจัง เอาขึ้น
บ่แม่นอย่างเดียวที่ข้อยกินข้าว แสบท้อง
อ้วนจัง ใครบอกว่ามานี่มานี่เหลือหัวยังไม่ได้ใส่เลยจะบ่นอะไร
เน่ๆอิ่มแล้วเหรอน่ะ เอาไหมแม่กินหน่อยเร็ว แม่หิวเร็วๆแม่
เอาไปแม่กินเลย
น้องเนเน่เอาไหมแม่กินหน่อยเอาไหมแม่กินหน่อยค่ะ
ไม่ได้
ควรอ่ะพี่น้องร่มแต่ละเทีย
แรงไหมลมแรงไหม บอกป้าป้านะนะที่ลมแรง
ไม่แรงค่ะ
โอ้โห
ไม่แรงค่ะ แต่หลังคาบ้านจะไปแล้วค่ะ
อึ่งอ่าง
อืม ตัดปากเจ้าของ
กล้องเล็กจะบาทเนี่ย ก็เก็บเกิน
สี่สิบห้า
อืม
ซื้อมาให้แน่นี่
เซเว่นเพิ่นมักกินเด้ สปาเกตตี
อย่า
แล้วต้อง ตัวแตก
หืม
ตัวแตกเมื่อกี้อ่ะ
เหรอหนูตัวแตกเหรอ
น้องเนเน่ไปอาบน้ำ จะพาไป
ธุระเหรอ
ใช่
มื้ออื่นก็บ่ได้ไปส่งสการเพิ่น เพราะว่า มันตรงเฮาแจกโรงทานพอดีนะแม่นะ
แม่น เขาก็ต้องไปมื้อนี้
เอียงคือขาวขาว ตาเอียง
อืม ยาแก้เจ็บท้อง
เหี่ยปากเลยวะ
<laughs> อหย่างก็ว่าติดยาแก้เจ็บท้อง หลวงพ่อเนี่ยวันนี้ว่าไปกินอะไรมาล่ะ
นึกว่ากินนมดิ
อืม
แม่กินนมเหี่ยแล้วเนี่ย โอ้ยแสบดีดอก
แม่ยังไม่เลิกนมเหรอ อย่าเดี๋ยวมันล้ม ยกเอากล่องหากิน
นี่บ่นี่บ่ตัวนี่บ่
อืม
เดี๋ยวขาดไม่ได้ใส่นะ
นี่บ่นาบ่
อืม
มันบ่นา
เอามา
อืมแซ่บ
ไม่มันจะรู้ไม่ได้ที่ไม่เป็นตัวแทนซึ่งมันจะเล่น
ทำยังไงบ่มีผิดหรอก
ทุกคน
ตำข้าวปุ้นนี่ตัวหน่อยมาก
บายบาย
เอาข้าวจี้แม่แม่กินแน่ๆ
ว้าว
อืม
พูดนั่นไง
ข้าวจี้ข้าวจี้
มันบ่แม่นข้าวกี้เลยนี่แม่ข้าวกี้ว่ามันมาเห็น เนี่ยเอาที่อยากกินปะ อืม
แม่ซื้อมาเมื่อเช้า
แซ่บครับพี่น้อง ตำ
ซื้อข้าวจี้มาสามอันยี่สิบห้าบาท ข้าวจี้บ้านเฮา ข้าวจี้ใส่ไข่
ไปไปก่อนแม่
เดี๋ยวสิไปอาบน้ำ